สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Bank Kung นะฮะวันนี้จะมาเล่นเกมนะครับกับเพื่อนนะฮะ เล่นอะไรกันเลยฮะ คุณเข้าเซิร์ฟเลยครับ ครับนะครับ เนี่ยเข้าแล้วครับ เรามาคุณคุณเดี๋ยวก็ แล้วเขาก็มีนะครับคุณก็คงคงกับมีคุณ อาจจะมีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อ้าวนี่มันเซิร์ฟครับผม ก็ต้องขออภัยมาที่นี้ด้วยนะครับ
อ่าผมขออันนั้นแป๊บนึงนะคะ
แล้วคนละข้อเซิร์ฟผมผมครับ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวจะอะไร
นะเราตอนเนี้ยผมออกจากเซิร์ฟนะผมไม่มีอะไรทำนะผมเลยเข้าเซิร์ฟตัวเองฮะ ไม่เป็นไรเซิร์ฟอะ คือแบบผมแบบ คนคนนี้ออกจากเซิร์ฟเพื่อนนะฮะเข้าเซิร์ฟเพื่อนไม่ได้นะ
โอ้โดโดโด
นะเดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยนะ การตายอ่ะเย้ ตายตายไปเย่ตายแล้ว ตายแล้วหนึ่งเย่ตายแล้วหนึ่งโอ้ไม่ตาย แต่มากันนะ ไม้เสียไม้เสีย อาจอาจจะมีคำหยาบคายด้วยนะก็ต้องขออภัยมาณที่มาที่นี้นะ
เกมไมครับโลไทย
แล้ววันพรุ่งนี้นะผมผมไม่รู้ว่าคุณมิวก็จะมาเล่นด้วยไหมนะคนที่แบบคุณเห็นเมื่อกี้คุณเลย
เออแต่ว่า
เสื้อวิกะล่างล่างดำนะเอ๊ะ
คุณโกมา
อะไรใส่ใช้สกินคู่กะล่างดำนะ พวกนี้นะผมอาจจะทำแท็กเกมไมค์ครับนะฮะก็ไม่แน่ใจนะฮะ
แต่ว่าทำแพ้ได้หน่อย
แต่เราจะเอาไปแบบผจญภัยใครกันนะฮะด้านด้านนอก ให้มีชีวิตสดใสร่าเริงอะ
แต่จะทำตัวให้หนู
เอ๋อเอ๋อเลย
อยากเข้าสู่
คลิปนี้นะนานไหมก็ถ้าใครอยู่ถ้าใครแบบดูแล้วทนได้ก็
ของให้มัน
เออ
ปล่อยก่อนน้องภูมิปล่อยก่อน
คือวันนี้คลิปนี้ที่ผมผมจะมาแก้ตัวอี
ปล่อยก่อนน้องภูมิ
พีสองนะฮะ ที่ผมว่าน้องพาพวกที่ท่านได้เข้ามาในวันที่หนึ่งเมษายนผมก็
ปล่อยก่อน
ขอขอโทษด้วยด้วยนะฮะ
พี่แบงค์พี่แบงค์ไม่เห็นพี่โก้หรอพี่โก้
ที่ผมแบบเผลอเผลอบอกว่าเฮ้ยผม
พี่โก้แต่ว่าพี่ไม่เห็นเออพี่แบงค์อยู่ข้างบนด้วยอ่ะพี่โก้
เล่นไมครับอยู่ดีๆหนีแล้วทำไมมา นอกเรื่องผมก็ต้องขออภัยนะฮะในคลิป อี พี สองนะฮะ ใครยังไม่รู้ก็เข้าไปดูได้นะครับ
พี่ทีจะเข้าไปดูได้ใจใจ
ขอโทษด้วยนะที่ผมบอกนอกเรื่องฮะในอีคลิป
อ่ะกำลังโหลด
อี พี สองนะฮะ
พี่ทีมีเกมไหมครับผม
กำลังโหลด
มีมีอย่างโทรศัพท์ฮะ
เอาไม่เอาหรอก
มันมัน มันโทรเล่นกันมันโทรเล่นกัน
พี่ทีกำลัง
โทรศัพท์
เล่น อืมอย่ามา
การตายแบบดิจิตอลทุย เน็ตมันเด้งบ่อยเหลือเกินนะ
นี่ไม่ฟังพี่ทีหรอก บอกก่อนต้องคูเบน
ผมจะลงคลิปเอ่อ วัน วันศุกร์นะฮะกับวันศุกร์กับ
ตายโอ้ เกมไหมครับได้แล้ว
วันเสาร์อาทิตย์นะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะได้ลงสามวันนี้แต่อันนี้ที่มาลงวันจันทร์ก็เพราะว่าปิดเทอมแล้วนะครับ
ดูสิ
ช่อง
พี่ได้มีเกมเลย
ผมลงทุกวัน แล้วก็ช่องผมฮะลง ทุกวันนะฮะ แหมเขาเขาให้ผมมามามาโปรโมทช่องให้ช่องไหนนะฮะ แหม
พี่ทีเข้าเกมไหมคะได้แล้ว
ถ้าใครยังไม่ดูคลิปช่องของพงพงศกรบุญธรรมนะฮะก็
โอ้ ดูวิธีตัวใหญ่มากเลย
พิมพ์ฮะว่าพงศกรบุญธรรมฮะ พงศกรบุญธรรมนะพิมพ์พิมพ์เลยฮะ
ของวิธีมันตัวใหญ่มันทำไงดีอ่ะ
เป็นภาษาไทยไทยนะครับพิมพ์ชื่อ
ทำไมตัววิธีตัวใหญ่จังโอ้โห
พงศกรบุญธรรม
ทำไมแข็งแรง
ถ้าคนเจอช่องเขานะฮะ นี่เขามีแค่ห้าหกคลิปเองครับ
ตัวทำไมตัวใหญ่จังอ่ะโอ้โหน่าเกลียดอะ
เฮ้ยเจออะไรอ่ะ ต้องการอาหารพอดีเลยครับเจอวัว กับไก่ ไก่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 
โอ้โห
ตอนแรกผมว่าจะไลฟ์สุดเลยนะฮะแต่ว่า
ดู ดูสิ
ไม่น่ามีใครจะมาดูคลิปเรานะครับ
ดู ดูไม้ขาของวิธีสิ
ผมเลยไม่ไลฟ์สดนะฮะ แล้วก็ประเด็นคือไลฟ์ไม่เป็นด้วยนะ ไม่เป็นด้วย
ดูไม้ขาของวิธีอะ ตัวใหญ่ไหม เราต้องทำใหม่ก่อน
อ้าวเออหน่วยพินเนี่ยลืม
อะไร เราเล่นหนึ่งจ้า
อืมอืม ผมฆ่าสัตว์กาก
ก็จะหมดเอง
ตอนนี้เด็กไอ้สองตัวนะฮะมันจะทะเลาะกันเรื่องแบตโทรศัพท์นะ
อืม
เสียงเสียงเสียงดังไปหน่อยนะก็ต้องขอไปด้วยขอไปขอสีละห้ารอบแล้วเนี่ย
มีเกมไหมครับ
ชอบทะเลาะกันทุกวันแล้วก็เด็กพวกนี้ชอบทะเลาะกันทุกวันนะ
ทำไมตัวใหญ่
ทะเลาะกันทุกทุกปีทุกชาตินะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตั้งแต่เกิดจนตายนะ ตั้งแต่เกิดจนตายเอา คลิปนี้ไม่ควรให้เด็กมาดูนะเพราะมีคำคำหยาบนิดนิดนึงนะ เด็กกระเจ้า ไปฟ้าแสนมอง คลิปนี้ก็เป็นคลิปแบบโง่ๆนะ ไม่รู้จะตั้งชื่อคลิปว่าอะไร
แม้วิธีได้หนังสองอัน
ตั้งชื่อคลิปว่าไอ้นี่ไหมเออ เล่นเกมกาก ว่าเกมไมน์คราฟแล้วเขามาเล่นเกมกากดีไหมเพราะผมเล่นกาก ตต้องขึ้นอ่ะผมเล่นยิ่งยิ่งกากเลย เมื่อก่อนแกะแล้วเอ้ยแกะ แกะน้ำตาลด้วย แกะน้ำตาล
ทำไมทำไมโทรศัพท์พี่ทีม ทำไมทำไมเกมไหมคะของพี่ทีเป็นตัวใหญ่ขึ้นหน่อยนะหนูโหมันไม่สนุก ขุดก็ไม่ได้ด้วยนะ ขุดได้แล้ว
แบ้
น่าจะของจริง
ปอนอนอ อ๋อไอสัตว์เอ้ย ไม่น่าพูดเลยโห
อุ้ยตรงนั้น
แก
เลยอ่ะ
พอถึงสิบนาทีปุ๊บเอากูจบเกมไปเลย ก็สำหรับนี้นะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ช่อง Bank Kung ด้วยนะครับกับช่องคุงสกลบุญธรรมด้วยนะครับ ไปแล้ววันนี้สำหรับนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบายลาก่อนนะครับเบกาจูเบกาจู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 บ๊ายบาย